พาไปดูคลิปที่ฝึก healing ด้วยเรกิกันค่ะ หลังจากที่ในช่องของอาจารย์ได้นำเสนอเรื่องราวของเรกิ ไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมารวมถึงตัวของพลังงานเรกิด้วยแล้ว ว่ามีคุณสมบัติแบบไหน มีประโยชน์ที่จะทำให้ความสมดุลของร่างกายของคุณดีมากขึ้นทำให้อารมณ์คุณดีขึ้นจิตวิญญาณคุณดีขึ้น ทีนี้ก็จะมีหลายคนมาถามค่ะ แล้วตัวพลังเรกิเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนที่มาเรียนจะ feel พลังหรือจะสัมผัสพลังได้ยังไงบ้าง ในคลิปนี้อาจารย์ก็เลยจะพาทุกคนไปลองสัมผัสพลังงานเรกิกันแบบง่ายๆค่ะ ว่ามันจะผ่อนคลายแค่ไหน ว่ามันจะดียังไง แล้วช่วย healing คุณได้แบบไหนบ้าง กด save คลิปนี้ไว้นะคะ เพราะว่าลายแทงที่จะพาไปฟังคลิป healing เรกิเนี่ยอยู่ด้านท้ายค่ะ ต้องบอกว่าพลังงานเรกิเป็นพลังงานที่ทั่วโลกให้การยอมรับเป็นอย่างมาก จนขณะที่ต่างประเทศเรียกศาสตร์นี้ว่า energy medicine และเข้าไปอยู่ในศาสตร์ของแพทย์ทางเลือก และนำไปใช้ในโรงพยาบาลต่างๆ หลากหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ตัวเรกิเองก็มีงานวิจัยรองรับกันอย่างมากมายเลยค่ะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไป healing กันด้วยเรกินะคะ อาจารย์อยากจะแนะนำวิธีการที่ทุกคนจะทำสมาธิตามอาจารย์ไปเรื่อยๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างก่อนที่เราจะไปฟังคลิปเพื่อที่จะ healing เรกิด้วยกัน อย่างแรกคือในไฟล์เสียงจะประกอบไปด้วยเสียงอาจารย์ เสียงดนตรีและคลื่นเสียงค่ะ ดังนั้นตอนที่ทุกคนทำสมาธิอาจารย์อยากจะลองให้ใส่หูฟังดูค่ะ เพื่อที่จะทำให้การ healing ในครั้งนี้ทำให้คุณมีสมาธิได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ สอง การทำสมาธิในครั้งนี้คุณสามารถที่จะนั่งหรือนอนก็ได้ อันนี้อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้นอนกันค่ะ เพราะว่าพลังงานเรกิเนี่ยเป็นพลังงานที่ผ่อนคลายมากๆ ทำให้คุณ release แล้วก็ relax สุดๆไปเลย ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเข้าถึงสภาวะของการ relax ได้อย่างเต็มที่ ก็แนะนำให้ทุกคนได้ลองนอน healing กันดูค่ะข้อ สาม อยากจะให้คุณลองฝึกตั้งจิตตั้งเจตนากันค่ะ ว่าใน session นี้เราจะขอรับพลังงานที่สูงสว่างละเอียดที่ดีของเรกิ เพื่อที่จะเข้ามา healing จิตใจจิตวิญญาณร่างกายของเราค่ะ ต่อมาถ้าในขณะที่คุณกำลัง healing อยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณง่วงนอนเนี่ยก็ให้นอนไปเลยให้ผ่อนคลายไปเลยนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเกิดอาการอึดอัดตรงส่วนไหนขึ้นมา อยากจะให้ลองเปิดใจแล้วทำตาม process ตามขั้นตอนไปจนจบค่ะ เพราะว่าในขั้นตอนจะมีการ release เอาพลังงานที่ค้างค้างหรือบล็อกต่างๆ ทางพลังงานออกไปด้วย และเมื่อจบ session แล้วลองมาเปรียบเทียบดูค่ะ ว่าคุณรู้สึกโล่งเบาสบาย รู้สึกผ่อนคลายมากกว่าตอนที่คุณเริ่มฟังคลิปเสียงของอาจารย์หรือเปล่าข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นปกติมากสำหรับใครที่ healing ในสายพลังงานนะคะ นั่นคือการดีท็อกค่ะ หลังจากที่คุณทำการ healing แล้วเนี่ย มันเป็นการที่เรา release เอาส่วนที่เป็นพลังงานที่ค้างค้างออกไป ทีนี้ในเรื่องของพลังงานก็จะสอดคล้องกับ body หรือร่างกายของเรา ดังนั้นเมื่อร่างกายของเราเกิดการกระตุ้นแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีการ release หรือว่าดีท็อกเอาของเสียออกไปเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากจบ session อาจจะทำให้คุณเหงื่อออกมาก หรือเกิดการถ่ายหนักถ่ายเบาได้เป็นต้นค่ะ ต่อไปเราไปกดฟังคลิปเสียงสำหรับการ healing ด้วยเรกิกันเลยค่ะ ข้อแรกให้คุณกดไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์ค่ะ กับช่อง Ajarn Bella Energy Mastery แล้วให้กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ หลังจากนั้นให้คุณเลื่อนไปค่ะ จนเจอคลิปเสียงพาฝึกเรกิ แล้วกดเข้าไปได้เลย ทีนี้ให้คุณทำตามเสียงไกด์ของอาจารย์เป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ การ healing ด้วยเรกิคุณสามารถทำได้ทุกวันค่ะ จะ healing ในช่วงเช้าก็ได้ หรือช่วงเย็นก็ได้ แต่ให้อาจารย์แนะนำอยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจแล้ว healing ในทุกๆเย็นก่อนนอนค่ะ คุณจะพบว่าการนอนหลับของคุณหลับได้อย่างดีขึ้น หลับลึกขึ้น แล้วสุขภาพกายจิตอารมณ์ของคุณก็จะดีขึ้นด้วยในระยะยาวค่ะ แล้วถ้าใคร healing แล้วสนใจอยากจะมาเรียน private ด้วยกันติดต่อกันมาได้เลยนะคะ